ครับ
ครับ
รับนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนครับ
นี่แหละ
คือไม่ ไม่ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
เออแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกันนี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ เออ
ไหนเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะอ่ะ
สองเลยเหรอ
อ่ะเป็นไงบ้าง
ครับ
เออ
เป็นไงกับคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ อืม คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
เอาเหรอ ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อ่ะแล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ๆก็ก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ นิ่งๆหน่อย
เออ
กักๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
เออ
ก็ก็ถูกใจ
เออได้
ก็ได้ใช้แล้ว
ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ไปเลยอยากรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขาเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับ
ฮะ
เขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
หรอ
ก็ดูก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย
home theater มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เหมือนเราก็ช่วยกันเองนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ต่อกันเอง มันก็เป็นห้องเดิมนี่แหละครับผมแต่ก็เอาแบบเอามาต่อกันเอง
อ๋อ
เออ
ตุนก็คือมาติดตั้งให้เองเลย
เขาเขาติดตั้งไหมมิวมิวติดตั้ง
ผมผมผมติดตั้งผมติดตั้ง
เออ
ก็นึกว่าแบบมาติดตั้งเลย
ผมไปนั่งแกะ
ยังไงแล้วแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเรามามัน surround มะ
ก็ surround surround ครับผม
เออ
ชอปเปอร์เฮาเลย
ได้ลองยังได้ลองดูยัง
ได้ลองได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลิน
เออ มี มีรีวิวเลยบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
ๆก็ ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไปว่า
ชอบชอบ
ชอบ
หมายถึงชอบชอบ
ชอบเขาหรือชอบ
home theater หรือว่า
home theater
ชอบของขวัญ
อ่า นี่แหละนี่แหละ
อ่ะเราได้ดูสัมภาษณ์เขาล่าสุดไหม
เออ
ก็ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนมันก็ได้ส่องทวิตเตอร์แล้วแบบแฟนๆก็เนี่ยโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยเป็นตัดมาเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
เออเออเอาแสดงว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ได้ไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างงี้
อะไรเงี้ย ก็ก็น่ารักดีครับ คือเหมือนเหมือนเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีต้องมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ อึ้งไหมอึ้งอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหมเออ
แต่เขาตอบน่ารักนะ
ก็น่ารักดีนะ
ใช่
เออ
เออ
เพราะเขามีอันหนึงที่คนว่ากำลังศึกษา
การศึกษาการอย่างเงี้
เรียนรู้กันไป
ย
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้คำกำลังศึกษา
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อสุภสิทธิ์ครับผม
อ่า
พระตั้งให้แบบว่า
แล้ว
คงคงแก่การเรียน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป
เออ
ในในทุกๆเรื่อง <laughs> โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
งงมากแกดแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าเขาเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่เราแล้วถ้าถามว่าเรากับมิวกับพี่ตุล
เออกับ มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆไม่ว่าในจะในฐานะอะไรก็ตามอะไรครับ
เออ นี่
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
อ่า แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราเราเราโล่งไปพี่มิวว่ามัน
โล่งครับ
หมายความว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างได้ออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจแล้วกันครับก็เออก็โล่งแหละก็สบายใจครับผมที่ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันเลย
อืม
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
อืม
อ๋อใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
เออ
ไม่ได้ดูเลยครับมามามาตามดูทีหลังเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
เออ
ยิ้มมายิ้มมาเรายิ้มมา
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขินเออ
เราต้อง <laughs> ก็น่ารักดีครับน่ารัก
แล้วจะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่า
เออ
เออเอางานคู่กัน
ออกงานคู่
มีโอกาส
นี่
อะไรเงี้ยไหนๆก็
อืม
ก็มีมีมีโอกาสครับผมก็มีหลายๆแบบหลายๆงานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไงดีเรื่องคิวด้วยครับ
ฮะ เออ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่าจะ
ดูต้องดูรูปแบบงานไหมว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาก็เอาจริงถ้าถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกันก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
เรา
เออ
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาเราไม่เขินกว่านี้หรอ
ให้เรียกว่า
นั่นไง
ไม่เป็นเออมันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
เออเอ้ยเหรอ
เราเรา
ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นเป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
ให้ให้เรียกว่าคู่อะไรคะ
ดูใจกันคือดูใจยังไงครับมิว
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ
ให้เรียกว่าคู่จิ้นคู่เพื่อนคู่ซีหรือคู่อะไร
กัลยาณมิตรคู่เฟื่อน
เป็นคู่กัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
เหรอ
หรือว่าคู่กันแล้ว
ก็ไม่แคล้วกันหรอก เออ
มันแน่นอน มันแน่นอน
อย่างอย่างมิวเองประทับใจอะไรในตัวเขาอย่างเขาบอกว่าเขาประทับใจในตัวเราที่แบบเราแบบเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ๋อครับก็ผมมาชอบชอบความ
เออ
positive ของเขาครับ
อ่า
ชอบความแบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วเหมือน energy ดี
อืม
เวลาไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกมากๆเลย
อืมแสดงว่าเขาเหมือนเป็นคนคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่มิว
ใช่คือคือเขาเป็นคนที่เหมือนแสดงออกแล้วก็ความคิดต่างๆด้วยเนี่ยมันจะเป็นแนวบวกหมดเลย
เออ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เหมือนมีเหมือนมีพลังบวกจากเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พลังบวก อืม เราก็เลยตกหลุมรักเขาไปเลย
อุ๊ย
เพื่อนเพื่อนตกหลุมรักเหรอ
รู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อ่าคุยกันทำไมเนี่ยกำลังเคลิ้มเลย
เหมือนเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ
เพราะ
ครับผม
เออ
อ่ะ
ก็ในทุกๆเรื่องเลย
อย่างหนึ่งหลายคนก็โฟกัสรูปที่เขา